สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันกับ map Bee Masters Simulator นี่เป็นไงชอบจริงๆนะเกมเกี่ยวกับผึ้งกูเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะโอเคอันนี้พี่ยังไม่เคยเล่นนะก็เอ่อลองเข้ามาเดินเล่นดูก่อนนะครับก็จะเป็นเหมือนกับ ด่านๆแบบนี้พี่มองว่ามันคล้ายๆกับพวกเอ่ออะไรนะ Pet Sim หรืออะไรประมาณนี้มากกว่านะครับแต่ว่าใช้ตัวโมเดลของ Bee Swarm นะครับก็ตามนี้นะฮะ อันเนี้ยเอ่อตัวเกมให้มันมันให้ทำอะไรบ้างวะเนี่ย สุ่มไข่ใช่ไหมสุ่มไข่แสนห้าก่อนที่เราจะสุ่มไข่เราต้องไปขุดดอกไม้ก่อนสินะ อ่ะเก็บดอกไม้เก็บดอกไม้มันทำอะไรไม่ได้วะกูต้องทำอะไรเนี่ยเอ่อเปิดกระเป๋า B กูมี B ไหมไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้คือ skill ตรงนี้คือ trade ตรงนี้คือ quest หรือเปล่าอ่า quest นะครับแล้วก็ไอ้ดำๆนี่คืออะไร auto auto ขุดนะครับ auto ขุดนะครับเออ เราจะขุดอะไรอ่ะเราเราเก็บไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะ หรือว่ามัน bug วะหรือว่ากูต้องทำอะไรเพราะว่าในกระเป๋ามันก็ไม่มีอะไรให้จับถือหรืออะไรประมาณนี้ Open B Index ไม่มี ไม่มีอาจจะต้องคุยกับพี่หมีก่อนอ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่หมีก่อน Hello player โอเค Welcome to Bee Master อ่ะ แหมกว่ามึงจะพูดกว่ามึงจะสะบัดออกมาแต่ละคำนะเอาต่อ โอเค โอเค เออ ให้มันรัวแบบนี้ดิ อ่ะ Good luck นะครับตอนนี้เราก็สนทนากับเอ่อ Black Bear นะครับอืมตามชื่อนะ Black Bear นะครับแล้วเมื่อกี้นี้รู้สึกว่ามันให้อะไรเราบ้างไหม มึงให้อะไรกูมาบ้างไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงที่ขุดคุณ ที่ขุดก็ไม่มี ไม่มีที่ขุดไม่มีผึ้งไม่มีอะไรให้กูเลยแล้วกูจะใช้ชีวิตบน โลกใบนี้ได้อย่างไร ขุดก็ไม่ได้เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวพี่ลองออกเข้าใหม่ก่อนว่ะไอเวนอ่ะออกเข้าไปแล้ว Hello never uh, saw you here before โอเค ไม่บั๊กว่ะไม่เกี่ยวกับบั๊กว่ะ Equipped เดี๋ยวกูคลำก่อน อะไร แล้วผมจะทำยังไงในเมื่อผมในเมื่อเออผมทำอะไรไม่ได้เลย โอเคไม่มีเงินด้วยเงินก็ไม่มีที่จะสุ่มไข่เอ่อ skill skill คืออะไรครับเอก skill อ่ะกดดิกดดิกดดิ กดดิกดดิกดดิ ไม่มี อันนี้คือ warp อันนี้คือซื้อไอ game pass item ต่างๆตั้งค่า โค้ด กูต้องพึ่งพาโค้ดแหละเดี๋ยวก่อนนะมีไหมโค้ดอะโค้ดก็เงียบอยู่ว่ะเฮ้ย อะไรมันเป็นเกมปริศนาอย่างงั้นเหรอเฮ้ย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 ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ไง มันเป็นอีเวนต์ มันเป็น มันจะเกิดขึ้นมาเองแล้วเราเดินเก็บอย่างนั้นเหรอ หรือยังไง หรือว่ามันให้ มันสำหรับทุกคน อ่ะ คราวนี้เราได้ผึ้งมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวลองคลิกไปที่ดอกไม้ อ่ะ ใช่ด้วยนะครับ ก็คือ อ่า คลิกไปที่ดอกไม้เนาะ แล้วก็ อ่า ตัวผึ้งเนี่ย มันก็จะไป อ่า เก็บดอกไม้นะครับ กัดกินดอกไม้นะครับ อ่ะ นี่นะ ถ้าเก็บกล่องเราจะได้เป็น Star Treat นะครับ แล้วก็ถ้าเก็บดอกไม้ อ่ะ ถ้าเราคลิกที่ดอกไม้นะ มันจะเป็นเหมือนน้ำผึ้งนะครับ เหมือนจะได้เป็น ได้เป็นตัว honey มาเนี่ยนะครับ แล้วก็มี อ่า Star Treat นิดหน่อย อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับก็ไอตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ เงินในเกมนะครับ ก็จะมีตัวสามตัวนี้นะฮะ ก็คือ Star Treat นะครับ ตัวนี้ ไอตรงกลางนี่ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น เอ่อ เหมือน honey นะครับ เอ่อ จริงๆเราไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ก็คือเรายืนอยู่ในพื้นที่ใน ในโซนของ เอ่อ ดอกไม้ ทุ่งดอกไม้เนี่ย ใน ในโซนเนี่ย ก็ผึ้งมันก็จะเดินไปเก็บเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวเราเนี่ย ตัว ตัว honey เนี่ย ก็จะมีระยะอยู่เนี่ย มันจะมีระยะ เอ่อ magnet อยู่นะฮะ อืม นะครับ เอ่อ เราสามารถคลิกตัว ดอกไม้ที่มันเป็น เอ่อ เหมือนกับแสงเด้งขึ้นมาได้นะ มันเป็นดอกไม้ที่ เอ่อ เหมือนกับคูณ honey นะครับ นะครับ คูณสามอะไรก็ว่าไปนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เราสามารถใส่ผึ้งทั้งหมดได้สามตัวนะ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ทยอยซื้อ เอ่อ ไข่ใบสอง สองร้อยห้าสิบก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้เรามี honey สองร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มกำลังนะครับ เพิ่ม เอ่อ กำลังในการเก็บอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ โอเค ไข่ยังไม่ทันเปิดเลย เห็นไหม <laughs> ผึ้งตัวสีเขียวเกิดมาแล้ว ไอเวน อ่ะ เป็นการคลิกนะครับ เป็นการคลิกเพื่อเปิดไข่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยู่ในโซนเว้ย ผึ้งมันก็จะออกมาตามเราครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวพอมันเก็บตรงนี้เสร็จอ่ะ มันจะ มันจะบินออกมาหาเราเห็นป่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในโซนเพื่อให้ เอ่อ ผึ้งมัน ทำงานต่อนะครับ เกมชิลครับ เกมชิล Star Treat อันนี้ล่ะ อ่าฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าไอตัว Star Treat ตรงนี้นะครับ มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าให้เดา ให้เดาจากเกมแนวเนี้ยนะครับ อ่า Star Treat เนี่ย พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวแทนของตัว gem สีฟ้านะครับ ก็อาจจะเอาไว้ อัพ status อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะล็อก เราต้องไปข้างหน้าก่อนนะครับ เราต้องไปด่านถัดไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวสุ่มผึ้งเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค Basic Bee รัวๆนะฮะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะได้เอ่อ achievement เพิ่มนะครับ จากจากจากพวก quest อะไรพวกนี้นะ ก็คือเราเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าให้เก็บอ่าหนึ่งพันเก็บห้าร้อยนะครับ เก็บนู่นเก็บนี่อะไรเงี้ยครับ เวลาเอ่อเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะได้ของรางวัลแหละนะฮะ อ่าเราก็เก็บไปก่อนนะ ไอตัวนี้ไม่ก็น่าจะไหวนะ เพราะว่าแค่ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสี่พึ่งสามตัวเอง อ่ะโอเค อ่ะเรียกผึ้งมารวมนะครับ โอเค เราเน้นเราเน้น honey ก่อน เพราะว่าเราต้องใช้ honey สองพันห้าร้อยในการปลดล็อกนะครับ แล้วก็มันจะมีระบบทำ golden ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปสุ่มก่อนนะครับ เผื่อเผื่อเราจะได้ basic bee เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะลองไปทำเป็น golden นะครับ อ่าโอเค basic bee จริงๆด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะกดอีกตัวเลย อ่ะโอเค basic bee รัวๆเลย เกลือ เกลือของแท้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปทำอ่า basic golden ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะครับว่ามันต้องใช้กี่ตัวเพื่อที่จะทำ golden นะสี่ตัว ใช่ your need สิบ athlete นะครับ basic bee โอ้โห ใช้ basic bee สิบตัวเลยเหรอสิบตัวเพื่อให้ได้ golden ตัวเดียวเนี่ยนะ <coughs> ไม่คุ้มไม่คุ้ม โอ้โห กูเสียเงินไปเปล่าๆ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ <coughs> เก็บเงินไปยาวๆนะครับ ก็ฟาร์มยาวๆนะครับ ปล่อยให้ตัวผึ้งเนี่ยมันทำงานไปนะครับอ๋อการที่เราจะให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะอยากให้ผึ้งเราทำงานแบบมีมีประสิทธิภาพเนาะก็ต้องเป็นผึ้งที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ความสามารถมันสูงหน่อยนะครับ อย่างตัวเขียวเนี่ยกำลังขุดมันอยู่ที่สิบสองเนาะ basic bee หนึ่งนะครับ อย่างกังเลย เดี๋ยวพี่จะพยายามสุ่มตัวเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันเก็บเงินได้ไวกว่านี้นะ โอเค basic bee ขอบใจนะครับเอ่อพวก item ที่มันเอ่อกระจายออกมานะครับ มันมีมันมีโอกาสหายพี่ไม่รู้ว่ามันหายเข้าตัวมานะครับ หรือว่าเอ่อหายหายไปเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวสุ่มอีกตัวหนึ่งอยากได้ตัว rare เพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งโอ้โห มึงจะ basic bee ไม่อย่างเดียวเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเปิดดูกระเป๋านะครับ เพราะว่ามันจะมี item พวกผลไม้เด้งเข้ามา อันนี้พี่เห็นแวบๆนะ เห็นแวบๆนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราเสร็จสำเร็จ quest อะไรแบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็มันจะได้พวกผลไม้มา อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันไปบวกอะไรนะครับ น่าจะเป็น buff เนาะ ผลไม้อะก็น่าจะช่วย buff นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยพี่ขออนุญาตยังไม่ใช้นะ เพราะว่าอ่าพี่คิดว่าถ้ามันอ้างอิงจาก Bee Swarm ใช่ไหม ผลไม้เนี่ยมันอาจจะต้องเอาไว้ทำอ่า craft นู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ surprise box เฮ้ย เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ได้อะไรอ่ะ อ้าวไม่เห็นด้วยไอเวน Honey Gift ได้ผึ้งใช่ไหม เดี๋ยวลองกดดูนะ อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย อ่ะ ตอนนี้เป็นเอ่อเราได้พวกน้ำยา lucky อะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ จาก quest นะ พี่คิดว่าได้มาจาก quest นะ หรือไม่งั้นก็ได้มาจากไอ้พวกกล่องใบใหญ่ๆอ่ะ นะครับ จริงๆ ถ้าเราไม่สุ่มไม่สุ่มตัวเพิ่มเนี่ย เราสามารถผ่านไปได้แล้วนะ แต่ทะลึ่งไปสุ่มไง โอเค โอ้โห ขยัน หัดเอามั่งเถอะ คูณสองคูณสามอะรักแร้น้องเอออ่ะ โอเค ยืนกันไปยาวๆนะครับ ก็คือได้ Star Treat มาประมาณเอ่อสี่ถึงห้าพันนะครับ จากการตีกล่องคูณร้อยนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องการคือ honey ไอเวน item เราเปิด item แล้วมันได้อะไรมา เป็นพวกผลไม้เหรอ You anything surprise box lucky girl อะไร <coughs> อ่ะ โอเค ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เก็บ honey ได้เอ่อสองพันห้าร้อย กว่าแล้วนะครับ ก็สามารถปลดล็อกไปเอ่อ beach area นะครับ ก็คือเอ่อเหมือนกับด่านที่สองนะครับ นั่นเอง แล้วก็เอ่อตรงนี้นะครับ ตัวผึ้งมันพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กของเกมนะครับ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือเอ่อผึ้งเนี่ยมันไม่บินแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องออกเข้าใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอ้โห เกมดีจริงว่ะ อ่ะโอเค ตอนนี้ออกเข้าใหม่นะครับ ก็ผึ้งก็บินตามแล้วนะครับ เมื่อกี้แม่งไม่บินตามนะครับ ที่ช้าเพราะว่าพี่ต้องมานั่งคลิกทีละตัวนะครับ คลิกเอ่อดอกไม้นะครับ คลิกกล่องทีละอันนะครับ น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะครับ อ่ะ เราปลดล็อกด่านที่สองแล้วนะครับ ด่านที่สองเขาก็จะมีเอ่ออะไรเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเช่นพวกอัปเกรดนะครับ แล้วก็ไข่ใบใหม่นะครับ ทีเนี้ยเอ่อตัวอัปเกรดเนี่ย น่าจะเป็นความสามารถของเราเองเนาะ ก็ลองมาดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัว magnet นะครับ magnet ก็คือระยะระยะในการดูดเนาะ พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติเราปล่อยมันหายไปอ่ะ มันก็จะเข้าตัวเราอยู่ดีนะครับ หรือว่าอ่ามันจะหายไปเลยนะครับ ทีเนี้ย แล้วก็จะมีตัว extra treat นะครับ เหมือนกับมันจะได้ treat มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัว อ่า Bee Dig Power นะครับ ก็ความสามารถของผึ้งเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะอัพไปทีละอย่างเนาะ อย่างละหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มี magnet หนึ่งนะฮะ เอ่อ อัปเกรด โอ้โห ถ้าอัปเกรด เดี๋ยวใส่เป็นพลังแล้วกันเนาะ ตัวนี้ไม่พอนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัพอีกทีแล้วกัน ไปทำงานกันต่อพวกผึ้งทั้งหลาย อ่าในช่วง time skip นะครับ พี่มีโอกาสได้สุ่มผึ้งเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้เป็นผึ้งระดับ Legend นะครับ ก็พลังค่าพลังอยู่ที่ ยี่สิบ เลยนะฮะ แล้วก็ไข่ใบไข่ของโซนนี้นะครับ ราคา เจ็ดร้อย นะครับ พี่คิดว่าน่าจะต้องได้ผึ้งที่พลังเยอะกว่า Basic Bee <laughs> อ่ะ โอเค อ่ะ ได้เป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตัว basic ว่ะ basic แต่ว่ามันก็มีพลังเท่ากับ rare ของด่านที่แล้วนะครับ ก็เก็บเงินก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็มันทำอะไรไม่ได้อะ
A few moments later.
อ่ะโอเค ตอนนี้กูก็มาไกลมากแล้วนะครับ เหมือนกับว่าตอนที่พี่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะรีออกเข้าใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ไอ้ระบบที่อัดเกมอ่ะมันหยุดนะครับ แล้วก็พี่ก็ไม่รู้นะครับ กูก็ไม่รู้ว่ามันหยุดอัดหรืออะไรประมาณนี้นะ <coughs> นะครับ พอมาเช็คคลิปดูนะครับ อ้าวไอ้เวนนะครับ มันไม่มีอะไร มันไม่มีคลิปไม่มีอะไรนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวที่จะเปิดไอตัว teleport ให้ดูแล้วกันนะครับ พอดีอ่าผ่านมาหลายด่านมากนะครับ จากด่านด่านที่สองที่เราที่เราคุยกันใช่ไหม ตอนนี้เรามาถึงด่านที่สิบสามแล้วนะครับ แล้วก็สิ้นสุดที่ เอ้ย ด่านที่สิบสองนะครับ แล้วก็สิ้นสุดที่จะสิ้นสุดที่ด่านที่สิบสามนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันเก็บเงินค่อนข้างง่ายมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะบั๊กอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือระบบอัปเกรดหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับเกมมันค่อนข้างที่จะค้างนะครับ เข้าไปที่อัปเกรดแล้วมันไม่มีอะไรให้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยนะ ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้กดอัปเกรดเพิ่มเติมเลยจากจากจากรอบที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็พยายามสุ่มไข่เรื่อยๆนะครับ ไข่นี่ก็ประมาณสองด่านสามด่านสุ่มทีนะ เพราะว่าตัว honey ที่หาได้อะมันมากกว่าราคาไข่ด่านนั้นเยอะมากนะครับ ไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่านะ พี่ก็จะสุ่มทีละสามฟองนะครับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ damage ของผึ้งนะครับ ขึ้นไปหลัก เอ่อ หกเจ็ดร้อย เจ็ดแปดร้อยนะครับ สูงสุดที่แปดร้อย ก็ยังใส่ได้สามตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวผึ้งเนี่ยที่ได้มานะครับ รู้สึกว่ามันจะมี เอ่อ ดาวมีอะไรเงี้ยนะ แยกชนชั้นมันนั่นแหละนะ เป็นดาวเงินดาวทองอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็พวกกล่องไอเทมพวกนี้นะครับ ก็เวลากดนะครับ มันก็จะได้พวกเป็นเป็นพวกผลไม้พวกนี้นะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าที่เอาเมาส์ชี้ดูอ่ะ มัน มันเหมือนกับว่ามันเป็น buff อะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ อันเนี้ย กดดิเฮ้ย อืม นั่นแหละ อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือมันกดอะไรไม่ได้นะฮะ เห็นไหมตอนนี้นะครับ พี่มี honey อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เอ็ม นะครับ แล้วก็การที่จะไปด่านข้างหน้านะครับ ใช้เงินอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เอ็ม นะครับ จากเนี่ย จากเมื่อกี้เนี่ยครับ ด่าน ด่านเมื่อกี้มาด่านเนี้ยใช้อยู่ประมาณ ร้อย สองร้อย สามร้อย เอ็ม มึงว่ามันหลอนปะเกมอะนะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ย มันก็จะมีพวกหมีพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ตอนแรกอะพี่ก็คิดว่ามันเป็น quest เว้ย ลองเข้าไปคุยดูอะไรดูเงี้ย สรุปว่ากูก็ไม่เห็นมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่ลองเข้าไปคุยอีกทีแล้วกัน ก็คือคุยเฉยๆเว้ย หมีพวก เอ็น พี ซี มันก็จะมีแปลกๆไปนะครับ เป็น wizard bee มั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยครับ ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะ เพราะว่าตอนที่พี่ผ่านมามันรู้สึกว่ามันมันไม่ได้อัดอะนะครับ แล้วก็คุยไปแล้วกูจะบอกว่ามันเสียเวลาคุยด้วยนะครับ คือมันไม่ได้ item หรืออะไรเลยนะ อ่ะกดรับเหมือนว่ามันแจ้งข่าวสารอะเออนะเรียบร้อย เหมือนมันแจ้งข่าวสารอะนะครับ เห็นป่ะ ตอนเนี้ยมี honey อยู่ที่ สามร้อยสิบ เอ็ม แป๊บเดียวมากกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะ แล้วก็ Infinity Bear นะครับ อันนี้คือห้องสุดท้ายแล้วนะ ห้องสุดท้ายของเกมแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมมันมีระบบ rebirth เว้ย มันมีระบบ rebirth อ่ะเดี๋ยวจะสุ่มไข่ สิบ เอ็ม นะครับ ไข่ สิบ เอ็ม เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย อ่ะ โอเค เข้ามาแล้ว เมื่อกี้เนี้ย พี่ไม่รู้ว่าการที่เราเอ่อจบเร็วนะครับ ไปถึงเส้นชัยเร็วอ่ะ พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ bug หรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าเงินที่เราได้มามันเยอะ มันเยอะเกินอ่ะ มัน มันเยอะเกินกว่าที่จะเป็นเกมยาวๆแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปที่อัปเกรดก่อนก็แล้วกันนะ อาจจะต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมนะครับ เอ่อ ตัวนี้จะเป็น Extra Treat นะครับ ที่เรายังไม่ได้อัปเกรดไปตั้ง ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ อืม แล้วก็ Magnet นะครับ เอ่อ Power Power จะใส่ไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับ อ่ะ หมด แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่จะพาทัวร์ไปรอบๆนะครับ ทัวร์ไปรอบๆ เฮ้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ไง กุญแจที่เราบอกว่ามันใช้ทำอะไร นี่ไง ถ้าสมมุติว่าเรา เราเจอกล่องกรงแบบนี้ครับ ก็ให้ใช้กุญแจแบบนี้ครับ เปิด เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ มันมีโอกาสที่จะเปิดได้และเปิดไม่ได้นะครับ เอาโน่นๆมันมีกรงข้างหน้าอีกนะ มันมีกรงข้างหน้าอีกนะ อืม ก็พยายาม ก็พยายามจะเปิดกรงให้ได้นะ มันก็ไม่ได้สักที เพราะพี่อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรไง ไม่ใช่ว่าอยากได้ผึ้งนะ อยาก อยากรู้ว่ามัน ว่ามันเป็นอะไร อันนี้นะ wizard bee นะครับ ก็หน้าตาแบบนี้ เข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ก็น่าจะเป็นการคุยอะนะ เฮ้ย อันนี้คือที่ขุดนะ ห้าพัน เอ้า เฮ้ย มันมีที่ขุดนี่ว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเก็บ เอ่อ เดี๋ยวเก็บ treat เพิ่มอีก เอ่อ ร้อยกว่านะ อ่าโอเค ตอนนี้เราได้เอ่อ Star Treat ครบ ห้าพัน แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ที่ขุดมาถือนะฮะ <laughs> เพิ่งเห็นที่ขุดด่านอื่นมันมีหรือเปล่าเนี่ย เอ็น พี ซี ตัวอื่นพี่ก็ไม่ได้ถือด้วย เอ็น พี ซี ตัวอื่นก็ไม่ได้เข้าไปคุยด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ ไม้เท้านะครับ Equip นี่เป็นไง <laughs> ไอเหมือนเหมือนที่ขุดเหมือนที่ขุดร้านเอ่อ ร้านโซนผึ้งสิบตัว แต่ว่าอันนี้มันมีแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใช้ทำอะไรได้ เฮ้ยมันหวดได้เว้ย เฮ้ยมันช่วยตีได้เว้ย นี่ดู มันช่วยตีได้เฮ้ย อุ้ย มี passive ด้วยนะ cooldown เฮ้ย นี่ไง เห็นไหมเมื่อกี้นี้ นะครับ มันโจมตีเป็นวงกว้างคุณ อ๋อ มันมีโอกาสโดนแล้วไม่โดนด้วยว่ะ นี่ไง เห็นป่ะ มันโจมตีเป็นวงกว้างเว้ย เอาเรื่องนะครับ แล้วก็มีจุด rebirth เนี่ยครับ จุด rebirth จุดที่สองเนาะ rebirth จุดที่สองนะครับ น่าจะต้องผ่านการ rebirth จากจุดแรกมาแล้วนะครับ เออ เราจะ teleport ไปที่โซนที่ สี่นะครับ เพื่อ rebirth นะครับ เย่กลับมาแล้วนะฮะ เราก็จะมา rebirth ให้เห็น กับตาให้จงได้นะฮะ ตรงนี้มันคืออะไรวะ อ๋อลาวา อ่ะ เข้าไปเลย โจ้เข้าไป rebirth จ้ะ โอ้ใช้ ใช้ treat ว่ะ แล้วก็ เอ่อ rebirth หนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้ auto delete นะ เวลาเราสุ่มเนาะ แล้วก็ บวกสอง egg slot นะครับ ก็ egg slot คืออะไรวะ หมายสุ่ม สุ่มทีละสามอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ some gift นะครับ ก็ได้ของขวัญบางอย่างเนาะ แล้วก็บวก บวก บวกช่องใส่ผึ้งอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นใส่ได้สี่ตัวนะครับ แล้วก็ auto open นะครับ ก็คือ auto auto สุ่ม สุ่มไข่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องหา treat ให้ได้ก่อนนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ อ่ะ โอเค กูกลับมาแล้วนะครับ ก็ Star Treat ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สี่พัน กว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไป rebirth ดูนะครับ เออ เนาะ เกมมัน จุดสิ้นสุดมันอยู่ตรง rebirth อะนะ มัน rebirth ได้สองรอบนะครับ จาก จาก จากที่เห็นแท่น rebirth นะ ก็คือ rebirth ได้สองรอบ อ้าว แล้วกูมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย ผิดผิดผิด โอเค ดูเงินเดี๋ยวป่ะ honey ขึ้นไปกระจายเลย แต่ว่า ตัวอ่า Star Treat เนี่ยหายากจริงเว้ยนะครับก็กด E ไปเลยนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า rebirth เนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวเนาะ สิ่งที่เราจะได้ก็อ่า rebirth ไป โจ นะครับ อ่ะ สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นเอ่อตัวนี้นะครับ board night job เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ด่านใหม่นะเนี่ย ใช่ไหม หรืออะไร ต้อง obby นิดนึงนะครับ แต่ว่าพวกเองอาจจะทำไม่ได้นะ เพราะจริงๆกูเก่งมาก Bee Paradise อย่างนั้นเหรอ กดเข้าไปดิ อ่ะโอเค กลับมาแล้วนะครับ กลับมาก็คืออาวุธที่ถืออยู่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผึ้งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหนนะฮะ แล้วก็จะมีที่เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็น hoverboard นี่ hoverboard ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มันไข่หลักแสนเหรอ ไข่อีเวนต์เหรอ อ่ะทีนี้นะครับก็คือจะไล่ไปอีกนะครับ ไล่ไปอีกทีนี้ไล่ไปอีกก็คือต้องเก็บเงินใหม่นะ เก็บเงินใหม่หมดเลย แต่ว่าเก็บด้วยผึ้งที่เลเวลสูงนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียเงินซื้อเลเอผึ้งใหม่แล้ว อะไร ผึ้ง damage เป็นผึ้ง damage เป็นพัน มึงตีดอกไม้หลักสิบ สองสามที มึงมั่วปะเนี่ย เฮ้ย มึงดูดิ honey ขึ้นอย่างช้าเลย แสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับ damage ผึ้งเว้ย มันเกี่ยวกับเอ่อโซนนั้นๆน่ะ การคูณ การคูณของโซนนั้นๆ อ่ะโอเค ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ส่วนอีตัว rebirth ที่สองอ่ะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็น่าจะเป็นการใส่ผึ้งเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าเอ่อการสุ่มไข่มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังไม่ดูก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปต่อนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ ใครเอ่อชื่นชอบนะครับ ก็กดถูกใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุบุจุบุ